มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันครับ
ของเล่น
ของเล่นของ Hi Q
ของเล่นไฮ
เดี๋ยวเราเริ่มตรงไหนก่อน
นี่เออตรงนี้ตรงนี้
เอากระเป๋าก่อนใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวพ่อแกะให้นะ
เอาไปปล่อยก่อน
ต้องตั้งกล้องแล้วล่ะ มา เดี๋ยวเราแกะดู ดูที่มันมีอะไร
มีอะไรบ้าง
ไหนลูก
อันนี้ก็ใส่สีแกะยังไงวะ อ๋อ นี่แกะตรงนี้ด้วย ด้านข้างนี้ด้วย ดูนี่มีอะไร คืออะไรครับเนี่ย
อ่าไหนลองดูดิลูกมีอะไรข้างใน ไหนน้องเฟรมลองแกะดิครับ ออกไหม
ไม่ออกเฟซบอกว่าไม่ออก
เอาช่วย นี่นี่
นี่นี่ดิเว้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ
นี่อะไรพ่อดูนี่ดิพ่อครับ
ครับ
เออมีกล่องนมด้วย
ไหนดูดิดูดิ
เฮ้ยมีปากกา
ของเล่นเหรอ
เฮ้ยอันนี้เฮ้ยอะไรเนี่ยพ่อมันหมุนได้ด้วยเนี่ย
ไหน
เนี่ย เนี่ย
เออ มันคืออะไรครับเนี่ย
คืออะไรเนี่ยมันหมุนได้ด้วย
นี่นี่ ไหนลองดูในนี้มั่งดิครับ ในนี้มีอะไรมั่ง
ปิดได้ด้วยพ่อดูนี่ดิ
ครับ ไหนดูดิ อ๋อ มันจะเด้งออกมา
ไหนลองดูในนี้มั่งดิ น้องเฟรมลองแกะเลยลูก
เอาอะไรเนี่ยแกะนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เฟรมแกะให้
ผลไม้ ผลไม้กับพ่อเฟรม จะออกไหมพ่อ
เออแกะ
เอาออกไหมเฟรม ออกไหม
เออ
แกะโอ้โห
ไหนลองเทออกมาดิ
โอ้ my god
เทเลย ตามเทเลย
เฮ้ เฮ้ยเทไม่ออกเลย เฮ้ยพ่อปลา นี่
อืม
ปลาเฟรมฉันจะปลา ปลา ไหนดูก่อนว่า
อันนี้คืออะไร
โอ้ยมีปลาด้วย
อันนี้ อันนี้คืออะไรพ่อให้มาทำอะไร ดูดิ แปะปะ
แปะ ไม่มีบล็อกคอนด้วย เฮ้ยพ่อดูนี่ดิ เขามี เอ่ออะไรวะ
สติ๊กเกอร์
เฮ้ยสติ๊กเกอร์
เอาขยะออก
แกะดิ ไม่เห็นจะแกะได้เลยพ่อดูนี่ดิ
ได้พี่เฟรมแกะ ไหนดูดิมีอะไรมั่ง
อ๋อ
อ๋อมีสติกเกอร์ สติ๊กเกอร์ ก็คงมีแค่นี้แหละเด็กๆอันนี้อันนี้อันนี้น่าเล่น เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยว
เท่าไหร่
รีวิวกล้องดีกว่า นี่
พ่อหนูจะแกะ
โอเค เดี๋ยว
แกะยังไง ก็รู้เรื่องแกะยังไงพ่อ
เฟรมมาลองออกมาที่ลูก มันคือกล้องอะไรเนี่ยไหนหยิบมาดูดิ อืม
กล้องถ่ายรูป
เปิดได้ป่าวะ
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเปิดให้
ต้องชาร์จแบต ต้องชาร์จแบต
แบตหมดหรือเปล่าวะ
ขอขอหน้าจาเครื่องหน่อย
นี่ไง
อ๋อ นี่ไง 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 ปุ่มเปิดอยู่นี่ไง ตอนนี้แย่งกันแล้วนะ แบตน่าจะหมดนะเด็ก
มันนี้ดิ
งั้นเดี๋ยวพ่อเอาไปชาร์จให้ก่อนก็ได้ เรารีวิวอื่น
ชาร์จชาร์จชาร์จไม่ได้ด้วย
อืม
เอาความต้องชาร์จแบตก่อนนะ
ใช่ มันต้องชาร์จแบตก่อน งั้นเดี๋ยวเอานี้ชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวเรารีวิวนี่ก่อนก็ได้
เด็กระหว่างเรารอกล้องชาร์จแบตอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดกล่องนี้กันดูดีกว่า อ่ะหนูลองเปิดดิลูก
เชฟ
คืออะไร เอาไปช่วยพี่เฟรมเปิดไปลูกไป
เชฟ
ไหนดูดิมันคืออะไร
ว้ากล่องนี่
ต่อเป็นปะ
เป็น
อันไหนน้องน้องเฟรมน้องแกะดิลูก ใช้กรรไกรเป็นปะล่ะ เออค่ะ ไกรเสียบนี่เลย ตัดออก พอเก็บของ
แบบเนี้ย
อ่าน่ะเดี๋ยวพอ
ไม่ไม่อ่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ครับแกะ ตั้งเลย
ตอบไม่เป็นเลยเพนะ
เดี๋ยวให้เด็กๆต่อลองต่อกันนะครับ ยากเนาะ ยากไหม
ก็ดูดิ
อุ้ย หลุดเลย ต่อยังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ อ๋อนี่เป็นแถบนึงเฟรม แถบนี้แล้วก็แยกเอาไว้แถบ เนี่ยทำอย่างนี้
นี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับเด็กๆต่อต่อต่อกัน อันนี้อันนี้ใครเป็นคนทำครับ
หนู
อันนี้น้องเฟรมเป็นคนทำนะครับไหนดูดิ สวยเปล่าเออสุดยอดว่ะ ไหนของน้องซันดูดิ เนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
บ้าน
บ้าน
บ้านบ้านตัวเล็กๆ
บ้านบ้านอันเล็กหลังเล็ก
เอออันนี้บ้านสำหรับอนุบาลหรือเปล่า
บ้านเด็กอนุบาลใช่ไหม
บ้านเด็กอนุบาลอันนี้
ไหนดูของ
เด็กป อันนี้เด็กเด็กปปหกก็ได้ปหนึ่งก็ได้ปสี่ก็ได้ปห้าก็ได้
ไหน โอ้โห
อันหนูก็หนูตัวเล็กจัง อันหนูก็ตัวเล็กหนูต้องอยู่ปหนึ่ง
แล้วก็ ป สามก็ได้
อืม
แล้วก็ปสี่ปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้า
เออเฟรมแล้วกล้องที่เราชาร์จแบตอะเสร็จยัง ไปหยิบให้พี่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะเฟรมเปิดเครื่องให้พี่ดูดิ
ถ่ายเลย
ไหนดูดิ เอามือออกลูก อืมกดเลยถ่ายเป็นเปล่า
เป็น
นี่น้องเฟรมกำลังลองกล้องครับ ชัตเตอร์ดิ แล้วมันเปิดดูรูปภาพไง
เนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่ฟุ๊กเป็นอย่างงี้ได้ด้วย
ไหน
เนี่ย
มีกรอบรูปให้ด้วย
ใช่
เท่ว่ะซันดูดิ
ยังไม่กรอบรูปด้วย
นี่มีกรอบรูปให้ด้วยนะเมื่อกี้นะ
ไป
แล้วเข้าดูรูปภาพไง นี่ปะ ไหนกดดิ อืม แต่รูปภาพเมื่อกี้หายไปไหนแล้วไหนไหนพี่ดูดิ
อืม
นี่นะครับไหนดูสิแก้มเปล่าวะ
เอาเมื่อกี้หนูเปิดกรอบรูปภาพเองนะ
อืม
เนี่ยเมื่อกี้หนูกดเนี่ยเมื่อกี้หนูกดปุ่มนี้กรอบรูปภาพมันก็มาเลย
แจ่มปะไหนลองถ่ายรูปซันดิ อ่ะซันยืนเออ นี่ครับน้องเฟรมกำลังทำ
เอาไป
ทำท่าดีๆดิลูก
เออเออ
ถ่ายอ่ะ
ทำดีๆ ทำดีๆ
ไหนดูดิไหนดูรูปดิ แจ่มปะ
เนี่ย
ไหนไหนดูดิ เฮ้ยมีกรอบรูปด้วยอ่ะ
ไหนขอดูดิ
ใช่ปะ เท่ว่ะ
เราเปิดเองนะ
อืม ไหนดูดิโอ้สุดยอด
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
นี่คือพ่อไปเอามาจากวัดแน่ๆเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา